สวัสดีครับ นี่นะครับผมก็เป็นไก่เหลืองหางขาวนะครับผมอ่านะครับ อันนี้ก็ปล่อยออกมาเดินเล่นในสวนนะครับ แต่ว่าน้องก็จะตื่นหน่อยนึงนะครับผมเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้จับนะครับผม อันนี้ก็ เอาไว้ทำ พันธุ์นะครับ ก็คือเป็นพ่อไก่เนาะเป็นพ่อไก่เอาไว้เพาะเอาลูกนะครับ ผมไม่ขัดต่อมาตรฐานชุมชนนะครับผมเนาะอ่าเลี้ยงเพื่อการอนุรักษ์นะครับ นู่นก็จะเป็นอ่าแม่ไก่นะครับอ่าอันนี้ผมผสมนะครับที่ผสมก็คือชุดพื้นดำนะครับผมเอาพื้นดำมาผสมนะครับ ลองผสมพื้นดำดูนะครับผมอ่ามีกะ มีกะห้าอย่างครบครบทุกอย่างนะครับหางขาวนะครับผมเนาะอ่านะครับกะที่หนึ่งอยู่หัวกะที่สองอยู่ปีกนะครับกะสามกะที่สี่อยู่อ่าหน้าแข้งนะครับ สีเหลืองนะครับอ่าสนับปีก หูคออะไรนะครับครบหมดนะครับสีของขนของคอนะครับผมอ่า ก็ฝากพี่ๆน้าๆนะครับถ้าใครสนใจก็ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า หก ศูนย์ เจ็ด หก สาม นะครับหรือว่าอาจจะ อ่า add ไลน์มานะครับก็ add จะเก็บเบอร์ผมแล้วก็ add ไลน์มาก็ได้นะครับผมเป็นไก่เหลืองหางขาวเนาะว่าอ่ามีลูกๆเขานะครับจำหน่ายนะครับผมเนาะมีลูกๆเขาแบ่งปันนะครับผมเนาะอ่าอันนี้ก็ถ่ายมานะครับนี่ก็คือพ่อไก่เนาะอ่านะครับผมนี่นะครับผม โอเคนะครับ ก็ฝากไว้นะครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามมาด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ